ตรงจุดที่พี่บอกนะ ตรงหน้าประตูนะ ให้หาแบบ ที่มันเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับ น้องๆ รอบนี้เราเจอตัวเมีย อุ้ยแต่ว่ากัดแรงมากน้องมัน อุ้ยลืมไปมันปลดเกาะ โอเค ประมาณนี้ฮะ โอ้โหจะตุยก่อนไปเนี่ย <laughs> วิ่งแล้ว มันมาเร็วเล็ก นี่ไงเรียบร้อยนี่นะครับ หลังจากที่เราล้มมันได้นะครับ ก็ให้น้องๆกดไปที่รูปกระเป๋าของเรา แล้วกด take all ตรงนี้เลยน้องๆ เพื่อดึงชิปออกมาห้ามเอามือไปแตะชิปมันนะครับท่านผู้ชม ถ้ามือไปแตะชิปมันนะครับ น้องก็จะเสียนะครับชิปไปเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ชิปตัวผู้และตัวเมียมาแล้วนะครับ โอ้โหตุยแน่เลย <laughs> หลังจากที่เราได้ชิปตัวผู้และตัวเมียมานะครับน้องๆก็ให้น้องๆนะครับทำการฆ่าตัวตุยได้เลยนะครับน้องๆ <laughs> เดี๋ยววิ่งก่อน นี่น้องเกิดมาแล้ว นั่นไง T-Rex นี่เป็นไงเล่าสวยเปล่าท่านผู้ชม เอาละครับนี่ก็คือความภาคภูมิใจของพี่การนะครับ ที่ได้ทำการผสมพันธุ์เจ้าแองกิโลสีบัคต่างๆนะครับ ไปให้กับน้องๆดูแต่ละสีนะครับบอกเลยว่าสวยมากเมื่อกี้หลังสีส้ม ตัวนี้หนามสีขาว นี่คือการทำบัคต่างๆนะครับ ที่ทำได้นะ ตัวนี้ก็เป็นสีเทา คือมันมีสีมากมายกว่านี้อีกนะครับน้องๆ แต่นี่คือส่วนหนึ่งนะครับ ที่พี่การผสมนะครับได้นะครับ เฉพาะทางเฉพาะตัวเลยนะดูดิตัวนี้หนามสีเหลืองนะครับ ดูดิคือแบบได้มาหลายสีมากเลยนะครับน้องๆแต่ละตัวก็มีความโดดเด่นเป็นของตัวเองนะฮะ นี่อีกโอ้โหตัวนี้หลังสีฟ้านะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าน้องๆจะเคยได้ไหมนะครับ อันนี้คือตอนนี้พี่การกำลังติดการบักสีมากเลย คือมันไม่สามารถย้อมได้นะครับ แบบนี้นะ ถ้าย้อมไปก็ไม่ได้สวยแบบนี้นะฮะและนี่คือตัวสุดท้ายนะครับ ที่พี่การได้ คือโคตรภูมิใจเลยนะ ตัวนี้สีแจ่มสุดเลยนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่การย้อมสีเปล่าบอกเลยนะครับน้องๆลองเอาสีมาย้อมลูกสัตว์ดูนะครับ มันจะไม่เป็นอย่างนี้นะ สีมันจะไม่สวยแบบนี้นะครับ มันจะไม่เป็นเฉพาะจุดแบบนี้นะ ถ้าย้อมเองนะครับ สีมันจะเปื้อนๆนะครับ หรือว่าเลอะไปทั้งตัวนะครับ แล้วก็นี่คือตัวโปรดของพี่การนะครับ คือตัวสีแดงไอ้ดำแดงตัวนี้นะครับ นี่คือตัวโปรดนะครับ ลูกรักของพี่การเลย บอกเลยว่าของเท่นะครับ เอาล่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการทำสีบัคนะ ช่วงนี้ติดจัดเลย ไปรับชมคลิปเต็มของการจับเจ้า T-Rex แสงกันได้เลยครับน้องๆ ไปกันเลยฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับ กับเกม Ark Mobile ในโหมดรูปหมีระดับบูตอนก็สำหรับ EP นี้นะครับ พี่ก็จะพาน้องๆนะครับ ไปจับ T-Rex แสงนะครับน้องๆใช่แล้วน้องๆฟังไม่ผิดครับเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปเอา T-Rex แสงนะครับ มาชุบนะครับ เพื่อจะเอามาผสมพันธุ์นะครับ เป็นไดโนเสาร์สุดแลนะครับ ตัวหนึ่งเลยนะครับของเรานะ ก่อนจะลงไปก็สิ่งที่พี่การเตรียมมาในวันนี้นะครับ ก็จะมีดังนี้เลย ปืนนะครับ อาวุธปืนนะหลักๆครับ แล้วก็นี่ดาบนะฮะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเสื้อเกราะเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะ มีชุดเกราะ <laughs> บางส่วนเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างที่พี่การต้องเอาไปนะครับ ก็คือ อาหารนะครับจำเป็นมากๆเลยแล้วก็ แค่นี้แหละน้องๆแค่นี้แหละ <laughs> นี่นะครับน้องๆเอ้ยยังไม่หมดน้องแล้วก็มีกุญแจด้วยนี่สำคัญเลยกุญแจนะครับถามว่าทำไมพี่การต้องใช้กุญแจเพราะว่า คือพี่การน่ะมาลงไปแล้วนะครับลงไปแล้ว แล้วก็จับมาแล้วนะครับรอบหนึ่งมันต้องใช้กุญแจเพราะขี้เกียจวิ่งไปเอากุญแจนะครับแต่ดันนี้ลงง่ายนะนี่เห็นปะพี่การไปจับมาแล้วด้วยนะครับสำหรับเจ้า T-Rex นะนี่เห็นปะจับมาทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยแต่ว่าระหว่างที่พี่อัดคลิปน่ะ วิดีโอพี่มันไม่บันทึกนะครับพี่เลยต้องมาทำคลิปใหม่นะเผื่อน้องๆหลายๆคนอยากจะได้ T-Rex แสงแบบนี้มาผสมพันธุ์เท่ๆเนาะก็วิธีการเข้านะครับให้น้องๆนะครับปั๊ม amber นะครับเราเอา amber นะครับไปซื้อกุญแจจากตรงนี้ ในราคา 85 amber นะครับจะได้มาทั้งหมด5ดอกเนาะแล้วก็ มันจะช่วยนะครับลดเวลาในการลงดันให้กับน้องๆด้วยนะ สำหรับดันนี้นะครับก็จะมีหมาป่าด้วยนะครับที่เป็นหมาเรืองแสงเนาะแล้วก็ raptor นะครับอยู่ตามระหว่างทางต่างๆนะส่วนห้องต่างๆไม่ต้องไปสนใจฮะเพราะว่าเป้าหมายของเราคือดันของห้องของเจ้า T-Rex ห้องเดียวเลยนะครับเพราะเข้าไปเอาชิปเนาะก็สำหรับดันนี้นะครับก็จะมาประมาณนี้เลยเห็นปะนี่นะครับ ศูนย์นี่เลยอันนี้เลยนะครับรูป T-Rex อันนี้เลยนะครับน้องๆนี่แต่ว่าเวลาลง dungeon นะต้องเปิดอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะว่า dungeon มันลิงก์กับเน็ตนะโอเคกดตรงนี้เลยนะครับถ้าน้องจะเข้าไปของรางวัลพี่การก็ไม่สนนะเพราะว่าพี่การจะลงไปเอาชิปของเจ้า T-Rex มาชุบอย่างเดียวนะอย่างอื่นไม่สนนะครับเอาละเมื่อเข้ามานะครับก็เดี๋ยวขอปรับ วิดีโอแป๊บหนึ่งนะฮะ ขอเป็นระดับ medium ก็พอนะฮะโอเค ช่องทางที่เราจะไปนะครับน้องๆก็ไปทางนี้เลย นี่ไปตามพี่การเลยนะครับเกิดมาไม่รู้ว่าน้องจะเกิดมาตรงจุดเดียวกับพี่หรือเปล่านะให้วิ่งตรงไปสุดผนังเลยนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาไปนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเราได้กุญแจแล้วเรามีกุญแจแล้วนะครับทางนี้เราไม่เลี้ยวนะฮะเราไปเลี้ยวข้างหน้าเลย คือพี่การมีกุญแจแล้วนะครับเป้าหมายของพี่การชัดเจนก็คือแบบเข้าไปเอา ชิปนะครับจากห้อง T-Rex แค่นั้นเลยนะ นี่เลยนะครับช่องทางนี้เลยครับน้องๆวิ่งไปเลยฮะไปเลยไปเลยไปเลยห้องของเจ้า T-Rex นะครับจะเป็นห้องที่ยาวๆนะฮะ เดี๋ยวขอกินนี้ก่อน พี่จำได้ว่ามันเป็นห้องยาวๆนะฮะวิ่งไปเลยฮะตามช่องทางนี้เลยเพราะเป้าหมายของเราชัดเจนอยู่แล้วนะครับอย่างที่แจ้งเอาไว้ก็คือเราจะมาเอาชิปจากเจ้า T-Rex เท่านั้นเองนี่เลยครับน้องๆห้องนี้เลยครับ ถ้าจะให้ดีนะครับน้องๆให้น้องๆทำการ save นะ save ก่อนนะครับน้องๆเห็นป่ะพอมีกุญแจเราก็ผ่านประตูนี้ได้เลยไม่ต้องวิ่งไปเอากุญแจนะแต่จริงๆจะเอากุญแจก็ได้นะครับน้องเพราะว่าดันนี้ไม่ยากนะครับมันยากแค่ห้องทูดอนมั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะ ส่วนห้องนี้ก็ชิวๆไปฮะนี่เมื่อเข้ามาก็จะมี T-Rex นะครับเกิดอยู่ในห้องนี้แหละรอบละ2ตัวนะให้น้องๆนะครับ save ตรงจุดที่พี่บอกนะตรงหน้าประตูนะ ให้หาแบบ ที่มันเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับน้องๆรอบนี้เราเจอตัวเมีย อุ้ยแต่ว่ากัดแรงมากน้องมัน อุ้ยลืมไปมันปลดเกาะอุ้ยดกเอ้ยมันปลดเกาะ อุ้ยเป็นกัดทีเดียวแตกกันเนี่ยน้องให้น้องฆ่านะครับแล้วก็เอาชิปมันไปนะ อุ้ยพี่ตายแล้ว ทำไมพี่ไม่วิ่งวะโอ้โห <laughs> คือแบบให้น้องๆฆ่ามันนะครับทั้งสองตัวนะครับแต่เวลาเอาชิปออกก็ ให้กด take all เอานะ คือตัวละครพี่วิ่งช้าไปปะเนี่ย <laughs> วิ่งช้าไปปะเนี่ยเฮ้ยอุ้ยจะตายแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปได้ยิงจักแอะเลือดเลยแค่นี้ เดี๋ยวพี่กันขอดื่มนี่หน่อย โอเค วิ่งเร็ว เดี๋ยวฟักปืนก่อนน้องๆโอเคประมาณนี้ฮะ โอ้โหจะตุยก่อนไปเนี่ย <laughs> วิ่งเร็วมันมาเร็วคือให้น้องๆสุ่มนะครับน้องๆย้ำอีกทีสุ่มจนกว่ามันจะเจอแบบตัวผู้และตัวเมียนะ เอาแบบนั้นดีกว่าครับท่านผู้ชมเชื่อพี่ วิ่งแล้ว <laughs> สุ่มแบบให้มันเป็นตัวผู้และตัวเมียนะครับน้องๆ reload สิครับ reload สิครับ โอ้โห <laughs> ถ้าโดนกัดอีกทีตุยแน่เลยเอาเฮ้ยเดี๋ยวผาย stamina หมด โอ้ย โอ้ยน้อง stamina หมด โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเสียงง่ำง่ำง่ำตามตูดตะเก่งขนตูดลุกหมดแล้ว เฮ้ยเกิดไปเบ้ย พี่โดนกัดทีเดียวพี่แตกแน่น้อง โอ้โหวิ่งดิครับรอไร เปิดไฟฉายหน่อย โอ้โห อือหือ อือหือ เอ้ยอันนี้มันเป็นปืนฟรีเนาะมันก็เลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ <laughs> เอ้ย นี่เรือกระสุนก็ <laughs> เฮ้ยติดมุมแล้ว <laughs> เฮ้ย นี่แหละครับน้องๆก็เข้ามาสู้กับมันเอานะหาอาวุธมานะ อุ้ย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 อย่าให้มันเข้าใกล้นะน้องมันแรง อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหท่านผู้ชม อุ้ย น้องเอ้ยดู stamina พี่ทำไมมันขึ้นช้าจังวะ โอ้โห stamina เสร็จไปหนึ่ง อุ้ยเหลืออีกหนึ่ง อุ้ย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  เอ้ยเสียงมันช่างแบบเฉียดฉิวตลอดเลย โอ้โหเฮ้ย ตกเจอลูกซองแฝดพี่แล้วแบบนี้นี่ ของเหล็ก นี่ไงเรียบร้อยนี่นะครับหลังจากที่เราล้มมันได้นะครับก็ให้น้องๆกดไปที่รูปกระเป๋าของเราแล้วกด take all ตรงนี้เลยน้องๆเพื่อดึงชิปออกมาห้ามเอามือไปแตะชิปมันนะครับท่านผู้ชมถ้ามือไปแตะชิปมันนะครับน้องก็จะเสียนะครับชิปไปเลยนะครับหลังจากที่เราได้ชิปตัวผู้และตัวเมียมาแล้วนะครับ โอ้โหตุยแน่เลย <laughs> หลังจากที่เราได้ชิปตัวผู้และตัวเมียมานะครับน้องๆก็ให้น้องๆนะครับทำการฆ่าตัวตุยได้เลยนะครับน้องๆแต่การที่เราจะฆ่าตัวตุยแล้วได้ชิปของมันออกไปเนี่ยนี่นะครับกด take all มานะครับเราก็จะได้ชิปมันมา2อันแบบนี้เห็นไหม นี่นะครับ เวลาได้ก็ฆ่าตัวตุยไปเลยฮะนี่ใช่แล้วฮะให้มันฆ่าตายไปเลย <laughs> เวลาฆ่าตายเสร็จแล้วเราก็มาเกิดตรงนี้เลยนะครับน้องๆนี่เราก็มาเกิดตรงนี้เลย โอเค แบบนี้ หลังจากที่เรามาเกิดตรงนี้นะครับน้องๆชิปของเราจะไม่หายนะครับแต่ว่าโหมดที่น้องๆเล่นจะต้องเป็นโหมดรูปหมีเท่านั้นนะครับเห็นปะพี่กายก็จะได้ชิปมานะครับนี่ไงชิป T-Rex อันนี้แตะได้แล้วนะครับใช้ชุบแค่ราคา20 amber เองนะครับถูกมากเลยเห็นเปล่าบอกเลยนะครับไม่ยากนะครับในการเข้าไปเอาชิปนะ เอาแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ให้น้องๆนะครับเอาชิปของเขามาใส่ กดแตะไปที่กระเป๋าเวลาที่เรามองมาที่เสานี่นะหรือแตะที่หน้าจอก็ได้นะปึ้งมันก็จะทำเปิดเสามาแบบนี้นะครับแล้วก็กด double click เอาชิปของเจ้า T-Rex ใส่ไปในเสาเลยน้องๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จิ้มไปที่ชิปของมันแล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับก็จะใช้ในราคา20 amber นะครับ amber ตรงนี้เนาะ20 amber ในการชุบนะครับแบบน้องแบบนี้เลยชุบเลย ปิ้งกลายเป็นโกโก้คัน <laughs> เดี๋ยววิ่งก่อน นี่น้องเกิดมาแล้ว นั่นไง T-Rex นี่เป็นไงเล่าสวยเปล่าท่านผู้ชมเพศเมียนะครับแล้วน้องๆก็จับมันนะฮะไม่ยากนะครับน้องๆบอกเลยไม่ยากนะครับ พอมันเกิดมาแบบนี้ก็แค่จับมันนะครับบอกเลยว่าง่ายมากเลยมีเนื้อกลางคืนเหลือไหมเนี่ย ไม่ได้ติดตัวมาเฮ้ยมีอันหนึ่งโอเคนี่นะครับน้องๆก็จับมันได้เลยนะดูดิเฮ้ยตัวนี้สีสวยนะ สีดำด้วยเท่มากเลยครับท่านผู้ชมนี่แหละคือเทคนิคการจับ T-Rex แสงนะครับจับมา2ตัวเพศผู้เพศเมียนะครับใช้ราคา20 amber ในการชุบหลังจากที่น้องๆจับมันได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปผสมพันธุ์กันโอเคปะการผสมพันธุ์นะครับน้องๆถ้าเราได้2ตัวเพศผู้เพศเมียหลังจากที่เราจับแล้วนะครับก็ให้ใช้ฟีโรโมนสีแดง นะครับฟีโรโมนตัวนี้นะครับ เพื่อจะลดเวลาในการฟักไข่นะครับก็คือเราจะไม่ต้องใช้แอร์ในการฟักแล้วก็ไข่ที่ออกมาจะใช้เวลาไม่นานนะครับไม่กี่นาทีในการฟักนะครับจะฟักตรงไหนก็ได้ผสมตรงไหนก็ได้นะครับเพราะเราไม่ต้องใช้แอร์ในการช่วยฟักแล้วไง นี่แหละแบบบอกเลยว่าโคตรง่ายนะครับน้องๆก็เดี๋ยวเรามาชุบ อีกตัวหนึ่งแล้วก็จับมันไปผสมพันธุ์กันเลยดีกว่าครับแต่พี่การจับไปแล้วแหละอันนี้คือตัวทดลองนะแต่ก่อนจะ ลงไปทดลองขอเอา T-Rex ของพี่การสู้กับมันได้ไหม ไหนๆก็จับมาแล้วเพราะตัวนี้เป็น T-Rex ป่านะครับ เอาละครับไหนๆก็จับมาแล้ว เดี๋ยวขอเอาเจ้า T-Rex นะครับ ตัวที่เราเพิ่งชุบมานะครับ ไปบวกกับ T-Rex ของพี่หน่อยก็แล้วกันน้องๆ เดี๋ยวพี่ขอรีบมันด้วยเด้อให้มันเดินอยู่ในน้ำท่านผู้ชม โอเคนี่ของเราอยู่ตรงนี้ นี่พี่ก็ได้ผสมพันธุ์ไปแล้วด้วยนะครับ คือ T-Rex ตัวน้อยนะฮะ แต่ว่าสีมันไม่สวยไง สีมันไม่สวยไงด้วยมันเป็นสีแบบ ยังไงวะ สีมันไม่สวยนะครับ แต่พี่การจะผสมใหม่ <laughs> นี่นะครับสีไม่สวยนะ ส่วนไอ้ตัวนู้นเดี๋ยวพี่การจะให้มันมาสู้กับ T-Rex ของเราเน่ มาเลย โอเค มาดูกันว่ามันจะสู้กันได้หรือเปล่านะครับน้องๆมา เดี๋ยวพี่จะปรับไอ้ตัวนี้ให้เป็นaggressive ก่อนน้องๆ นี่ เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ย ช่วยหน่อยดูลูกแกตายเฮ้ยมันจะแดก มันแดกลูก T-Rex พี่แล้ว เฮ้ยช่วยหน่อยเฮ้ยเฮ้ยมันกินลูกแกแล้วไปจัดการมัน เอาชิบหายแล้วเฮ้ย ไอ้นี่ไปช่วยหน่อยดิลูกแกน่ะโดนแล้วลูกแกโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วเฮ้ย เฮ้ยมันกัดลูก T-Rex แล้วน้อง อุ้ยไปใครไปได้ปะวะ เฮ้ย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 เอาเราสู้กันแล้วน้อง โอ้ยสงคราม T-Rex ไปแกไม่เกี่ยวไอ้เจ้ากิฟฟิน เอาเฮ้ยแล้วแกมาทำอะไรตรงนี้แกไม่ไปช่วยเราโอ้ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้ attack target น้องโอ้โหไอ้บ้าไปช่วยนู่นดิเฮ้ย ไปเร็ว โอ้โหมันจะฆ่าลูกแกแล้วโอ้โหไปแล้วน้องโอ้โห สงครามเดือด โอ้ยสงครามเดือดมาดูครับ T-Rex ป่าปะทะ T-Rex ของเรามาดูใครจะโหดกว่ากันโอ้เรียบร้อยตายยังไว <laughs> นี่ไอ้นี่เด้ไม่ดูแลลูกแกเลยใช่ไหมเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยลูกแกจะโดนกัดตายแล้ว <laughs> ไอ้ T-Rex ตัวจิ๋วนี่บอกโอ้ยพ่อนี่ไม่ดูแลลูกเลยแม่ว่ะ <laughs> นี่ตัวแม่ไอ้ตัวแม่นี่ไม่ดูแลลูกเลยลูกโดนง่ำไปกี่ทีเดี๋ยวเลือดเหลือ 2,000 <laughs> โอเคครับน้องๆก็วิธีการผสมพันธุ์ก็น้องๆหลายๆคนคงจะรู้แล้วแหละ ก็ดังนั้นก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายนะครับสำหรับวิธีการผสมพันธุ์เนาะเดี๋ยวพี่การจะรีนะครับให้ไข่มันออกมาเป็นสีบัคดีกว่าน้องๆนี่คือส่วนสำคัญนะฮะมาดูกันว่าพี่การจะรี status ดีๆได้หรือไม่นะครับไม่ต้อง bug หรอกเพราะสีมันสวยอยู่แล้ว <laughs> เอาแค่แบบ status ดีๆก็พอนะครับเพราะว่าตอนนี้น้องเห็นปะ status นะครับอยู่ที่864นะครับพี่การไม่เอานะเพราะพี่การต้องการ damage ให้เหมือนกับตัวแม่ตัวนี้นะครับก็คือ damage 900นะเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่การจะรีได้ไหมไปรีพร้อมๆกันเลยก็ก่อนหน้านี้พี่การผสมไว้แล้วนะครับก่อนที่ไข่จะตกพื้นพี่การก็ทำการ save ไว้เรียบร้อยแล้วแหละโอเคปะ นี่ เพราะพี่เชื่อนะครับว่าน้องๆหลายๆคนคงผสมพันธุ์เป็น ดังนั้นพี่การก็นี่เข้าสู่ขั้นตอนเลย นี่หลังจากที่เอามาผสมพันธุ์ใส่ฟีโรโมนแล้วก็กดให้เขาผสมพันธุ์กันนะครับ นี่ แล้วพี่การก็ save แล้วมันก็นี่ไข่ออกมาแบบนี้เลยนะครับน้องๆใช้เวลาแค่3นาทีนะครับในการรอให้ไข่ฟักนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็รอไปฮะ มีแต่ผู้ดีเดี๋ยวไม่ตึงเลยว่ะ เกได้ไปดูแลลูกเลยเดี๋ยวฮะ <laughs> โอเคครับน้องๆเดี๋ยวรอก่อน ปรับเป็น epic เลยนี่ โอเคอยู่ข้างนอกปรับ epic ได้แต่อยู่ในดันอย่าไปปรับ epic นะชอบเด้ง <laughs> โอเคครับน้องๆตอนนี้ก็รอฮะ เดี๋ยว นี่เนี่ย เรียกไอ้เจ้าตัวนู้นมาก่อน <laughs> ไอ้นู้นบอกไม่ได้เกี่ยวเลยมาสะกิดทำไมเนี่ยสะกิดหน่อยให้รู้จัก <laughs> โอเคครับน้องๆเดี๋ยวรอมันต้องมากระทืบพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่ติ๊กช่องนี้ออกก่อนพี่ไม่ชอบชื่อมันเด้งขึ้นมามันบังจอนี่ดูไม่เป็นธรรมชาติเฮ้ยจัดการมัน มันจะมาขย้ำฉันแล้ว เอาดิ เวรแล้วน้องจิบหายแล้วโอ้ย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  ปรับเป็น aggressive นี่ยาอุ้ยเยอะ จัดการมันนั่นแหละลุยเลย <laughs> ระหว่างรอนี่เงียบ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 จัดการเลยระหว่างรอใส่แตกไปดิ นั่นแหละปัดโถเอ้ย <laughs> หาอะไรทำนะครับค่าเวลาระหว่างรอนะ นี่น้องมาดูกันว่าพี่กาจารีได้หรือเปล่าเลยอีกนาทีกว่าๆนะครับตอนนี้ โอเคโอ้โห มันสวยนะ T-Rex แสงพี่บอกเลยถ้าเราได้สี bug ด้วยแล้วก็โอ้โหแต่จริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่า T-Rex แสงน่ะไม่ต้องทำสี bug หรอกน้องเพราะว่าส่วนใหญ่เวลามัน bug มันก็จะ bug ไอ้ตรงลายที่เรืองแสงนี่แหละน้องๆส่วนลำตัวของมันนะครับเราก็สามารถทำสีได้เองนะครับโดยการเอาสีย้อมใส่ตัวมันนะครับก็ไม่ยากนะฮะบอกเลยว่าแค่เอา status โหดๆให้ได้ก็พอแล้วนะครับสำหรับเจ้า T-Rex นะแล้วนี่ก็พี่การไปจับปลาตัวนี้สีดำนะครับส่วนตัวนี้ก็สีอะไรไม่รู้ตัวนู้นอะตัวผู้อะ <laughs> สีมันออกน้ำตาลมันน้ำตาลหรือเปล่ามันออกเทาๆนะไอตัวนี้นะเทาน้ำตาลนะ แต่พี่การไม่สนหรอก <laughs> พี่การสวยตัวนี้จะสีดำเพราะว่าสีดำนะครับมันจะทำให้แสงในตัวของมันนะเรืองขึ้นมาแบบชัดเจนมากกว่านะฮะน้องๆบอกเลยนะครับไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาจริงๆนะครับน้องๆ คือตอนนี้พี่การติดมากเลยนะครับติดการทำสัตว์บักแสงนะครับบอกเลยว่าติดมากๆไอ้บักสีไม่ใช่บักแสงฮะบอกเลยว่าติดมากๆเลยครับท่านผู้ชมดังนั้นนะครับการที่เราได้สิ่งมีชีวิตที่มันสีสันไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวช่องเขานะครับโดยการผ่านบักโดยการผสมของเรานะครับจะเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมากๆเลยดังนั้นพี่เกินก็เลยแบบคลั่งมากเลยนะครับช่วงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวหลังจาก ฟักเจ้าตัวนี้เสร็จแล้วนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่การจะให้ดูนะครับความภาคภูมิใจของพี่การนะครับในการผสมพันธุ์เจ้าแองกิโลนะครับบัคสีต่างๆไว้ด้วยนะครับพี่การอัดคลิปไว้นะนิดหน่อยเดี๋ยวพี่การจะพาไปดูท้ายคลิปก็แล้วกันบอกเลยว่าโคตรสวยนะแองกิโลนะครับแต่ละสีที่พี่การได้นี่บอกเลยว่าสวยมากๆเลยแล้วนี่ก็คือเจ้า T-Rex นะครับของพี่การดันออกมาเป็นลูกแฝดซะด้วย <laughs> ดู status กันก่อนน้องๆนี่ได้ลูกแฝดเลยนะฮะแต่สีไม่แจ่มอะโอ้พี่เคมได้ตัวเดียวนะครับน้องๆเพราะว่าสัตว์ของพี่การเต็มนะนี่เห็นไหมโควต้าเต็มต้องไปทำชิปฟ้านะครับเก็บสัตว์ก่อน โอ้สี่ตัวแล้วไอ้ตัวนู้นเคมไม่ได้ปล่อยไปฮะนี่นะครับเสร็จมาแล้วเดี๋ยวมาดู status ก่อน นี่นะครับน้องๆได้มาแล้วนะครับ status ก็คือ906นะครับตามที่พี่การต้องการเลยแต่ว่าสียังไม่ถูกใจนะเดี๋ยวค่อยรีใหม่น้องๆนี่เป็นไงแจ๋วแจ๋วว้าวเลยน้องๆเห็นปะ ก็แบบนี้นะครับน้องๆทำไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าน้องๆอยากได้สีใหม่นะครับ มันง่ายมากนะครับสำหรับไอ้เจ้า T-Rex เนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาทำสีใหม่ให้ดู โอเคน้องเดี๋ยวทำสีใหม่ให้เลยคือพวกสัตว์แสงนะครับมันจะทำสีง่ายกว่าพวกสัตว์ทั่วไปนะครับน้องๆ โอเค เดี๋ยวทำสีให้ดูแบบสดๆเลย นี่นะครับเดี๋ยวพี่ทำผง amber ก่อนน้องๆปึ๊บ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 แล้วก็ เอาโต๊ะสีมาปึ๊บ สีนะครับสามารถทำได้ทุกสีเลยนะครับเจ้า ปึ๊บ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 เอาอันนี้แหละจึ๊บสีม่วงโอเคครับน้องๆก็สำหรับเจ้า T-Rex พวกนี้นะครับถ้าเป็นลูกสัตว์ของเรานะครับเราสามารถทำสีให้มันได้ทุกอย่างนะครับแต่สีพวกนี้มันจะไม่เป็นธรรมชาตินะครับเพราะมันเป็นสีที่เราทำเองนะครับเอาสีใส่ไปในตัวแตะตรงรูปสีนะครับแล้วแตะตรงนี้เลยน้องๆ จึ๊บ นี่นะครับสีก็จะออกมาประมาณนี้เลยเป็นไงสวยปะ <laughs> สีเข้มจัดเลยนะครับน้องๆแต่ว่ามันจะดูไม่ธรรมชาตินะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นสีที่เราทำให้กับมันนะครับไม่ใช่สีบั๊กเนาะมันก็จะออกมามีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับน้องๆเป็นไงสวยถูกใจคนดูไหมล่ะน้องๆถ้าน้องอยากได้แบบสีธรรมชาตินะครับที่ดูแบบสวยสดงดงามเลยก็แนะนำนะครับให้ใช้สี โดยการผสมบัคนะครับบัคก็คือการรีนะครับเวลาที่ไข่จะตกพื้นนะครับแล้วก็ปล่อยให้มันฟักเองเรื่อยๆนะอันนั้นคือสีบัคธรรมชาตินะครับแต่ก็อาจจะยากหน่อยนะครับน้องๆแต่บอกได้เลยนะครับว่ามันสวยมากถึงจะยากแต่มันสวยมากนะครับน้องๆถ้าเกิดเราทำบัคติดนะ ถึงมันจะยากนะครับบอกก่อน แต่ถ้าติดขึ้นมานี่โคตรสวยเลยนะครับน้องๆจริงๆนะ นี่ขนาดย้อมยังสวยขนาดเนี้ย คือถ้าย้อมเห็นปะสีมันจะเป็นสีอ่ะมันจะดูไม่ค่อยธรรมชาตินะครับแต่สีมันจะเข้มมาก ข้อดีของลูกสัตว์นะครับก็คือสีมันจะเข้มมากเลยนะครับน้องๆจะประมาณแบบโหออกมาเข้มเนี่ยเห็นปะ สีมันเข้มจัดเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเข้มจัดๆเลยฮะดูดีสีสวยปะล่ะ ถ้าน้องๆอยากได้สีไหนก็สีมาย้อมเอานะแต่ถ้าอยากได้สีบัคนะครับก็แนะนำให้ save ก่อนนะครับ เวลาที่ไข่จะตกพื้นให้ save ก่อนนะ ช่วยได้นะครับน้องๆเป็นไงสวยปะโอ้ดูดิ สุดยอดครับต้องโดนสีสวยมากเลยเจ้า T-Rex ตัวน้อยเป็นไงสวยโอเค